สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเพื่อนสมาชิกเข้าสู่คืนวันที่เก้านะครับของงานศิลป์สองแคว อ่าควงใหญ่เลยนะครับคุณบอยแม่งานของเรานะครับอีกหนึ่งท่าน
ไม่ใช่แม่งานนะครับ ผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งในงานนะครับ
อ่าเขาบอกเป็นส่วนส่วนหนึ่งในงานนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งในงานทั้งนั้นวันนี้นะครับมีกิจกรรมในเรื่องของงานศิลป์สองแควเยอะแยะเลยนะครับข้างหลังนี้ก็จะเห็นน้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับกำลังที่จะซ้อมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงพิธีปิดแล้วก็ทำบุญตอนเช้านะครับเราก็จะมีการทำบุญตอนเช้าด้วยใครจะมาทำบุญก็มาทำบุญกันได้นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนของ
พี่ยุทธาเป็นแม่งานครับ
วังจันทร์นะครับส่วนของวังจันทร์นะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมกิจกรรมที่ งานศิลป์สองแควนะครับก็จะมีการแสดงบนเวทีที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็จะมีงานของศิลปะนะฮะต่างๆที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิมนะครับอ่านี่เลยเดี๋ยวไฟติดก็จะสวยๆนะครับใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับในเรื่องของการทั้งเดินทั้งวิ่งเราก็มีกิจกรรมทั้งเดินทั้งวิ่งนะครับแต่สวมเสื้อเหลืองมานี่ครับเรามีสกรีนเสื้อให้ฟรีด้วยนะครับเรามีสกรีนเสื้อให้ฟรีใครที่ไม่มีเสื้อเหลืองเราก็สกรีนเสื้อให้ที่นี่นะครับหรือจะมาซื้อเสื้อแล้วก็มาวิ่งตอนเย็นได้นะครับอันนี้สกรีนเสื้อให้ฟรีแล้วก็ยังมีกิจกรรมเรื่องของพิพิธภัณฑ์นะครับที่อยู่ด้านนู้น นี่นะครับพิพิธภัณฑ์บ้านรักพ่อหลวงเปิดทำการแล้วนะฮะอยากจะเห็นของเก่าๆก็มาชมกันได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์พ่อหลวงรวมถึงพิพิธภัณฑ์บัญชาด้วยนะครับปีนี้เอาหนังกลางแปลงมาฉายอยู่ข้างหน้านู้นนะครับถัดจากเวทีไปซึ่งเห็นไกลๆด้านนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปเพราะว่าตอนนี้น้องๆเขากำลัง ซ้อมหลับมันอยู่นะครับหลับมันอยู่บนเวทีเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการแสดงของเรานะครับทยอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะฮะอ่าวันตอนนี้ก็มีลายทองนะครับปีนี้ ประกวดวาดภาพระบายสีของลายทองนะครับก็ได้ตัดสินไปแล้วนะครับก็มีน้องๆได้รับรางวัลเดี๋ยวสักประมาณทุ่มหนึ่งนะครับน้องๆก็จะขึ้นไปรับรางวัลกันนะครับวันนี้ราชภัฏพิบูลสงครามก็มาออกบูธกันด้วยนะครับ นี่ครับของราชภัฏพิบูลสงครามออกบูธนะครับ แล้วก็มีของเฉลิมพันธ์สตรีนะครับที่อยู่ด้านหลังติดกันนี่นะครับเฉลิมพันธ์สตรีก็มาทำกิจกรรมระบายภาพวาดภาพกันนะครับอ่า แล้วก็มีของกลุ่มศิลป์ คณะอุตสาหกรรมนะครับคณะอุตสาหกรรมก็วันนี้เอาเซรามิกนะครับผลงานเซรามิกของน้องๆนะฮะนักเรียนนักศึกษามาโชว์กันที่นี่นะครับ แล้วก็มีกลุ่มของประติมากรรมของกลุ่มศิลป์สองแคว นะครับนี่นำทีมโดยคนนี้เลยนะครับพี่อู๊ดนะครับวันนี้วาดภาพสามมิติเป็นภาพอะไรครับพี่อู๊ดครับ
ภาพจินตนาการเด็กๆให้เขาอยู่บนในอวกาศ
อ่าเป็นภาพสามมิตินะครับอยู่ในอวกาศนี่ไงครับ
ก้าวตามพ่อปีนี้นะครับเราจัดเป็นปีที่สี่นะครับแต่เปลี่ยนสถานที่มาเป็น หน้าราชภัฏสวนวังจันทร์นะครับเราจัดมาสี่ปีแล้วนะครับงานนี้เราจัดเพื่อระลึกถึงพ่อหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าแล้วก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่สิบครับผมงานมีวันที่สี่ถึงสิบสามนี้ครับผมมีหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมนะครับจิตอาสาแจกอาหารครับภายในงานฟรีหมดเลยครับและปีนี้ก็ยังได้อาจารย์สหัสมานะครับเอ่อทำกำแพงเมืองนะครับมีตีดาบมีงานช่างทองหลายๆอย่างนะครับที่เป็นที่เป็นงานศิลปะนะครับเอามารวมมาอยู่ในงานนี้ครับจัดเพื่อเทิดไทยพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ครับผม
สำหรับงานปีนี้กลุ่มจิตอาสาเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเช่นเคยก็มีการจัดแต่งซุ้มอย่างเช่นของเรือนนเรศเนี่ยนะครับก็จัดเต็มชุดใหญ่ปีนี้เป็นเมืองโบราณเลยนะครับข้างในก็จะมีการตกแต่งชุดนักรบโบราณดาบหอกอาวุธโบราณต่างๆค่ายทหารโบราณฝึกซ้อมในการสู้รบกันด้วยก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะครับในทุกๆปีของงานศิลป์สองแควมีของดีของจังหวัดพิษณุโลกนะครับพระพุทธชินราชจากพิพิธภัณฑ์จ่าทวีช่วงเย็นนี้นะครับกลุ่มของโรงทานจิตอาสาโรงทานกลุ่มธุรีดินแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆก็เริ่มทยอยนำอาหารมาแจกนะครับประชาชนก็ทยอยกันเข้ามาสู่งานค่ำคืนนี้นะครับก็มีน้องๆเยาวชนนักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชนทยอยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเริ่มจะคึกคักแล้วนะครับในช่วงค่ำๆเย็นๆ ก็เดินชมกันได้นะครับเดินชมแวะชมกันได้กับกิจกรรมต่างๆในงานศิลป์สองแคว เดินเที่ยวชมกันไปทานอาหารฟรีกันไปนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆมีกิจกรรมวาดภาพระบายสีกันด้วย
วันนี้ นี่เป็นผลงานการวาดภาพนะครับของนักเรียนชนบทนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูแดงนะครับเรียนชนบทครับ
มาเรียนรู้คอร์สสั้นๆกับการประกอบอาชีพต่างๆจากพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าแล้วก็กลุ่มของศิลป์ในสวนอาจารย์อ้อยกลุ่มธุรีดินอาจารย์นกกลุ่มศิลป์ในสวน แล้วก็อาจารย์กลุ่มศิลป์สองแควก็มาร่วมกิจกรรมกันปีนี้อย่างคับคั่ง ในบูธของเฉลิมขวัญสตรีได้นำเอากิจกรรมระบายสีการวาดภาพบนกระจก และก็การลงสีน้ำกับภาพพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้าของฝีมือน้องๆมาโชว์กันนะฮะ สถาบันราชภัฏพิบูลสงครามออกบูธในซุ้มธีมเทิดไท้องค์ราชัน ติดติดกันก็จะเป็นของกลุ่มช่างทองซึ่งปีนี้มีการจัดประกวดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ลายเสื้อสวยๆจากร้านสกรีนเสื้อของพี่ยศ สกรีนฟรีนะครับ ใครอยากได้สกรีนลายสกรีนเสื้อสวยๆประจำปีสกรีนฟรีให้บริการกันทุกวันนะฮะ กองอำนวยการแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของความสะอาดภายในงาน พี่น้องประชาชนเริ่มคับคั่งนะครับกับงานคืนนี้มีการประกวดวงดนตรีจากน้องๆเยาวชนที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งค่ำคืนนะครับคืนสุดท้ายก่อนที่จะมีกิจกรรมเดินวิ่ง เริ่มต้นกันด้วยโยคะฟลายของครูเฟิร์สอาจารย์สาวสวยนะครับซึ่งมีความสามารถในการบริหารร่างกายด้วยกีฬาที่มีชื่อว่าโยคะฟลายครับทุกสัดส่วนโดยมีท่วงท่าสวยงามใครสนใจนะครับ search ก็ไปดูได้นะครับสถาบันสอนโยคะฟลายของพิษณุโลกครับ โยคะฟลายนะครับเราก็จะมีกิจกรรมเดินวิ่งเทิดไท้องค์ราชันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะทางก็ประมาณ สามกิโลเมตร
สาม สอง หนึ่ง
วิ่งรอบสวนชมน่านจังหวัดพิษณุโลกนะครับผ่านสะพานเอกา ระยะทางไม่ไกลนะครับเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
การแสดงชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแสดงของเหล่านางเงือกแสนสวยนะคะ
เสร็จจากการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเทิดไท้องค์ราชัน ก็เข้าสู่พิธีจุดเทียนน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะครับ เริ่มต้นจากน้องๆโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจำนวนสามร้อยคนมาร้องเพลงราชาในนิทานครับ
เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือ
ทำให้ผู้คณะผู้จัดการของเราพี่บอยนะครับกั้นน้ำตาด้วยความตื้นตันไว้ไม่ไหว กับเวลาที่เราทำงานกันมา พอเห็นภาพวันนี้นะครับ ก็อดที่จะตื้นตันและน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ได้จริงๆครับ
นิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยลืม
อันนี้ก็คือทั้งหมดของงานกลุ่มศิลป์สองแควประจำปี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ ทำคลิปทำ อี พี ดีๆต่อไป แล้วพบกันปีหน้าครับ ปีนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย